สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า วันนี้จะพามาเก็บแบล็คเบอรี่นะคะ นี่แบล็คเบอรี่นะคะ แบล็คเบอรี่ ฟรีฟรี <laughs> ไม่ใช่ ก็ฟรีฟรีเนาะ ไม่ได้ทำอะไรเนาะ โอ้ โอ้ อินเทอร์เน็ตถึงนี่เลยเหรอ เพื่อนๆได้ยินไหมตืดๆต้นวอลนัทนะเนี่ย ต้นวอลนัทนะเนี่ย นี่แหละ สิ้นสุดสวนยายก็ตรงนี้แหละ ตรงแบล็คเบอรี่นะ ไม่น่าเชื่อว่า อินเทอร์เน็ตจะถึงนี่ ได้ยินตืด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 เมื่อกี้ มานายยายจะพาเก็บ มันจะเห็นไหมล่ะ วันนี้โห วันนี้ใส่ถุงมือมาอย่างดีนะคะ นี่ โอ้ย มันสุกมาก อันนี้นะมันเสียอยู่อย่างเดียวนะ ถ้ามันสุกจริงๆมันก็จะหวาน แต่มาถ้ามันไม่สุกมากมันจะเปรี้ยวเพื่อนๆ เราก็เลยแบบว่า ไม่รู้อันไหนมันสุกมากสุกน้อยสุก แต่จริงๆแล้วยายจะเก็บไปไว้ทำน้ำผลไม้ ไม่เป็นไร เอาไปไว้ทำน้ำผลไม้ กิน ถ้ากินก็คลุกพริกเกลือ พริกเกลือนะคะ ก็ มันยังไม่สุก มันยังไม่สุกเยอะหรอก แต่ว่า รอให้มันสุกพร้อมกันไม่ได้เนาะ มันก็ต้อง เก็บ เดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดูใกล้ๆ บางคนก็ บอกว่า ให้ยายตั้งกล้องเก็บ <laughs> บางคนก็บอก ไม่อยากเห็นยาย อยากเห็นผลไม้ อยากเห็นผัก เอาใจ ก็เลยเอาใจลำบากเนาะ ก็เลยให้ครึ่งต่อครึ่ง ให้50-50แล้วกันเนาะ <laughs> ให้50-50เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนาะ พกพริกเกลือ พกพริกเกลือมาด้วยนะคะ อุ้ย เก็บกว่าจะ โอ๊ย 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 เก็บกว่าจะเสร็จก็ นานเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนๆ ขนาดมันสุกยังไม่หมดนะเนี่ย แต่ว่า มันเก็บช้าไอเนี่ยนะ เห็นไหมนี่ กว่าจะได้ เขาขายแพงเพราะอะไรเนี่ย ถ้าเก็บไปขายนะโห บีบเบาๆอ่ะ อันนี้ยายบีบ อย่างแรงเลย <laughs> เพราะว่าเรา เก็บ ไปใช้เองเนาะเราไม่ได้เก็บไปขายถ้าเก็บไปขายเขาค่อยๆเด็ดค่อยๆเด็ดไม่ให้มันช้ำอ่ะนะ นี่แหละ มันแพงตรงเก็บนี่แหละ แพงตรงใช้แรงงานคน ถ้าบางอย่างเขาใช้เครื่องเก็บก็จะไม่แพงเท่าไหร่ แต่พวกนี้เขาจะใช้แรงงานคนเก็บ แล้วก็จะเอาไปทำน้ำ ผลไม้หู ได้ยินเสียงนกเจียวเจ้าเจียวเจ้าไหมเพื่อนๆนก นกเริ่มมาอีกแล้ว หายไปนานเลยนกนี่อยู่ทางไหนไม่รู้นี่เสียงเจียวเจ้าเจียวเจ้า ถ้ามาทางนี้ก็ ผลไม้ยายก็ หมด อันนี้ต้องคลุกพริกเกลือถึงจะแซ่บนี่ คล้ายๆมอนนะ คล้ายๆลูกมอน แต่เนื้อมันเยอะเนาะลูกหมอนเนื้อนิดเดียวเอง โอ้ร่วงทิ้ง ต้องออกไปเก็บข้างนอกอีกนะเนี่ย ออกไปเก็บข้างนอกนู่นด้านโน้น ด้าน ไร่ข้าวโพด มันสุก นี่นะตอนนี้โหสุกดีตอนนี้สุกดีหวานดีแดด มันแดดมันดีถึงแต่ว่าถ้าเกิดหนาวนะ ไม่หวาน ตอนนี้หวาน เพราะว่าแดดมันดี เนี่ยแบบเนี้ยหวานแน่นี่ หวานแน่นี่ ขอชิมหน่อย นี่นะคะได้แล้วกล่องหนึ่ง เนาะ เดี๋ยวจะพาไปข้ามไปเก็บฝั่งโน้นเพื่อนๆ <laughs> กลัวเด้อต้องพา FC ไปด้วยฝั่งโน้นเพราะว่า ปกตินะเขาจะปลูกพวกข้าวสาลีพวกอะไรทีนี้ข้าวสาลีเขาก็จะตัดแล้วเขาจะเกี่ยวแล้วมันก็จะโล่งๆใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ว่าปีนี้เขาปลูกข้าวโพด มันมืดมืด <laughs> มันมืดมืดช่วยมองซ้ายมองขวาให้ยายด้วยเด้อ นี่ แล้วตอนนี้ข้าวโพดก็โดนฝนแล้วก็ล้มมาทางนี้ดูดิ ยายลืมเอาเสื้อแขนยาวมามันจะคันหรือเปล่าเนี่ยดูดิ ข้าวโพดมันล้มมา <laughs> โอ้ยถ้าเขาลากไปข่มขืนทำไงเนี่ย ไปฝั่งโน้นกัน นี่นะคะ แก่แล้วข้าวโพดนี่ วันก่อนขนาดยายเอาไปแค่อ่อนๆมันไม่อร่อยเลย อันนี้มันแก่แล้ว นี่ข้าวโพดล้มมาทับ จะเก็บยังไง <laughs> จะเก็บยังไงล่ะทีนี้เพื่อนๆ จริงๆถ้าไม่มีข้าวโพดหน้าด้านนี้นะโอ้ยโดนแดด สุกดี อันนี้มัน ข้าวโพดเป็นร่มหมดเลย ทำยังไงจะเก็บได้ล่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อดูสถานการณ์ก่อน เก็บแบล็คเบอรี่ในป่าข้าวโพดโอ้โห คนเดียวอีกต่างหาก <laughs> คนเดียวอีกต่างหากโอ้ยดูนี่เพื่อนๆถ้าสุกหมดนะนี่ ดูดิ มันเยอะขนาดไหนดู เพียบเลย ยังไม่ทันสุกหมดเท่าไหร่หรอกทางนี้เพราะว่า มันร่ม ปีนี้จะเก็บลำบากหน่อยปีนี้ด้านนี้นะเพราะว่า ข้าวโพดอีกนานกว่าเขาจะตัด ถ้าเขาตัดตอนมันแห้งนะแต่ถ้าตัดตอนเขียวๆ ก็ดีไป โอ้ย เป็นตายานแท้เพื่อนๆ ดูดิ ดูดิ โอ้ยโอ้ย เก็บแบล็คเบอรี่ป่าแบล็คเบอรี่ป่าแบล็คเบอรี่ฟรี ทั้งป่าทั้งฟรีครึ่งป่าครึ่งฟรี ครึ่งป่าครึ่งฟรี ทำไมถึงว่าป่าก็มันอยู่ในป่าทำไมถึงว่าฟรี ฟรีก็ เราไม่ได้ปลูก มันอยู่ตั้งนานแล้วนะแบล็คเบอรี่อันนี้นะอยู่ตั้งแต่สมัย แฟนยายไม่ได้ปลูกหรอก มันอยู่ตั้งแต่สมัยซื้อที่มันเลยนะ แล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย แต่ปีนี้ขนาดแล้งนะเพื่อนๆแต่ปีนี้รู้สึกว่าสวยกว่าปกติ แปลกเนาะ ปีนี้ ลูกคือลูกเยอะกว่าปกติ ถ้าอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้มองกล้องเด้อ มองเอาเองเด้อ จ้องเอาเอง จ้องเอาเองว่ายายทำอะไร เฮ้ยตกใจหมดใบข้าวโพดปลิวมาโดน ตกใจ แต่ก่อนแถวนี้เต็มนี่แถวนี้มาถึงนู่นไปถึงนู่นนะทีนี้แฟนยายแก ขี้เกียจกั้นแกะก็เลยให้แกะกินกินกินหมดเลยนี่เห็นไหมด้านนอกมันก็ขึ้นนะ เห็นไหม แต่ก่อนมาถึงนี่เลยเต็ม ข้างบ้านมีอยู่ต้นเดียว <laughs> มีต้นเดียว อันนี้นะถ้าปลูกใส่ปุ๋ยทำรางให้มันขึ้นอย่างดีโอ้ยขี้คานจะเก็บ ต้นที่ว่ามันออกลูกในปีหน้าไม่ออกเลยนะเพื่อนๆ ก็ตัดทิ้งนี่ปีหน้ามันจะออกตัวนี้นี่ ตัวใหม่เนี่ยที่ยังไม่มี เนี่ยพวกที่ออกลูกแล้วมันก็จะไม่ออกแล้ว ก็ต้องตัดต้นเก่าทิ้งเนาะ ข้างบ้านเห็นเขาบ่นอยู่ว่าปีนี้ไม่มีลูกเลย ยายบอกโอ้ของยายเพียบเลย เขาบอกว่าของเขาไม่เลยไม่ติดลูกเลยเพราะว่ามันแรงเขาว่าอย่างเงี้ย แต่เขามีต้นเดียว นี่ปีหน้าพวกนี้ เดี๋ยวยายจะมา ดึงมันขึ้น ไปด้านข้างไม่ให้มันมาที่ข้าวโพดเนาะเพราะว่า ข้าวโพดมันเป็นที่ของเขาเนาะ เอาลวดเอาอะไรมาผูกมันไว้ เนาะปีนี้สวยมากเลยปีนี้ถ้าอะไรไม่รู้ ออกมาสวยเลย ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ลุยป่าก่อนเด้อเพื่อนลุยป่าก่อนโอ้ยไม่ได้ปิดกล้อง ป่ะได้แล้วเพื่อนๆนี่วันนี้เก็บครั้งแรกนะคะได้แค่นี้ ได้เยอะอยู่ตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวไปล้างน้ำยายก็ไปแช่ไว้ ทำน้ำผลไม้ เนาะ เม็ดเยอะเนี่ยทำแยม ยายไม่ค่อยได้ทำหรอกแยมเม็ดมันเยอะ เนาะส่วนมากก็ทำน้ำผลไม้ มีแต่น้ำเห็นไหม เม็ดนี่ เม็ดทั้งนั้นเลย เนาะไป แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะพามาเก็บวันหลังอีกอันนี้แค่เก็บครั้งแรกได้แค่นี้ก็โอ้โหเพียบแล้วนี่ ปีก่อนก่อนโน้นปีก่อนก่อนโน้นยายเคยให้ข้างบ้านมาเก็บ บางทีก็เก็บไปให้คนในหมู่บ้าน เพื่อนที่เล่นกีฬาด้วยกันบางทีก็เก็บไปให้เขา เนาะ ดูก่อนปีนี้ถ้ามันสุก หมดทุกอันนะโอ้ยยายเก็บไม่หมดหรอกก็ต้องให้เขาเก็บแต่ว่าบางทีมันมีการสุกไม่สมบูรณ์มีการเน่ามีการถ้าฝนตกเยอะๆมันก็เน่าอะไรอย่างนี้มันก็ ยังไม่มีอะไรแน่นอนเนาะแต่ถ้ามันสุกแบบเต็มที่ธรรมดา ยายเก็บไม่หมดหรอกมันเยอะเกินเนาะ ดูก่อนดูก่อนวางแผนอะไรล่วงหน้าไม่ได้หรอกเนาะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมียฝรั่งชนบทด้วยนะคะ